นิทานกริม นิทานสายดาร์ก อวสานนิทานโลกสวย เรื่อง เอช พาเทล ภรรยาของเศรษฐีผู้หนึ่งล้มป่วยลง และเมื่อนางรู้สึกว่าวันสุดท้ายของนางใกล้จะมาถึงแล้ว นางจึงเรียกลูกสาวคนเดียวของนางมาที่ข้างเตียง พร้อมกับสั่งเสียลูกสาวของตนให้เป็นเด็กดี และนางจะเฝ้ามองลงมาจากสวรรค์ และเฝ้าดูแลเธอเสมอ ไม่นานหลังจากนั้นนางก็หลับตาลงและสิ้นใจ ร่างของนางถูกฝังไว้ในสวน เด็กหญิงตัวน้อยก็ไปที่หลุมศพของนางและร้องไห้ทุกวัน เธอเป็นเด็กดีเสมอ อ่อนโยนต่อทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว เวลานั้นหิมะได้ตกลงกระจายสีขาวสวยงาม ปกคลุมเหนือหลุมศพ แต่เมื่อยามที่แสงอาทิตย์ละลายหิมะไปแล้ว บิดาของเธอก็ได้แต่งงานกับภรรยาอีกคน ภรรยาใหม่ที่มีลูกสาวสองคน ซึ่งนางได้นำมาอยู่ที่บ้านกับนางด้วย พวกหล่อนหน้าตาดีแต่หัวใจไม่งดงาม และบัดนี้ก็เป็นเวลาที่น่าเศร้าของเด็กหญิงตัวน้อยผู้น่าสงสาร พี่สาวทั้งสองนำเสื้อผ้าสวยงามของเธอไป และให้เสื้อผ้าเก่าๆแก่เธอสวมใส่ หัวเราะเยาะและไล่เธอเข้าไปในครัว ที่นั่นเด็กหญิงตัวน้อยถูกบังคับให้ทำงานหนัก ตื่นนอนก่อนแสงอรุณ ตักน้ำ ก่อไฟ หุงข้าว ล้างจาน นอกจากนั้นสองพี่น้องก็รังควานเธอทุกวิถีทาง และหัวเราะเยาะเธอ ในตอนค่ำเมื่อเธอเหนื่อยล้า เธอก็ไม่มีเตียงไว้นอน ต้องนอนอยู่ข้างเตาผิง ท่ามกลางขี้เถ้า เนื้อตัวเธอมักมีฝุ่นจับสกปรกตลอดเวลา พวกหล่อนจึงเรียกเธอว่า แอช พาร์เทิล เมื่อพ่อของเธอจะไปงานเทศกาลร้านขายสินค้า จึงถามลูกสาวภรรยาใหม่ว่า เขาควรจะนำของอะไรมาฝากแก่พวกเธอ คนแรกต้องการเสื้อผ้าเนื้อดี คนที่สองร้องขอไข่มุกและเพชร สำหรับเธอแล้ว เธอต้องการกิ่งไม้กิ่งแรกที่ปัดโดนหมวกของพ่อระหว่างทางกลับบ้าน ดังนั้นเขาจึงซื้อเสื้อผ้าเนื้อดีและไข่มุกกับเพชรให้แก่สองคนนั้นตามที่พวกหล่อนขอ และระหว่างทางกลับบ้านขณะที่เขาขี่ม้าผ่านดงไม้ ยอดต้นเฮเซลปัดโดนเขาและเกือบจะทำให้หมวกของเขาหล่น ดังนั้นเขาจึงหักมันและนำมันไปด้วย เมื่อเขามาถึงบ้านก็มอบมันให้แก่ลูกสาว จากนั้นเธอก็รับมันมาและไปที่หลุมศพแม่ของเธอ และปลูกมันไว้ที่นั่น เธอร้องไห้เสียใจจนยอดไม้นั้นชุ่มชื้นไปด้วยน้ำตาของเธอ และตรงนั้นเองที่มันเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้สวยงาม เธอไปที่นั่นและร้องไห้ทุกวัน วันละสามเวลา ไม่นานนัก นกตัวเล็กๆก็มาสร้างรังอยู่บนต้นไม้ต้นนั้นและพูดคุยกับเธอ พวกนกเฝ้าดูแลเธอนำสิ่งต่างๆมาให้ไม่ว่าเธอจะปรารถนาสิ่งใด เวลานี้พระราชาแห่งอาณาจักรได้จัดงานเลี้ยงฉลองเป็นเวลาสามวัน และโอรสของพระองค์จะเลือกเจ้าสาวของเขาจากผู้ที่มาร่วมงานนี้ พี่สาวทั้งสองก็ได้รับเชิญด้วย ดังนั้นพวกหล่อนจึงเรียกเธอมาและสั่งให้เธอหวีผมขัดรองเท้า เพราะพวกหล่อนจะไปเต้นรำที่งานเลี้ยงฉลองของพระราชา จากนั้นเธอก็ทำตามที่ได้รับคำสั่ง แต่เมื่อทำเสร็จทุกอย่างแล้ว เธอก็อดร้องไห้ไม่ได้ เพราะเธอนึกถึงตัวเอง เธอก็อยากไปร่วมงานเต้นรำเช่นกัน สุดท้ายเธอก็อ้อนวอนแม่เลี้ยงของเธอ แม่เลี้ยงไม่อนุญาตให้เธอไปร่วมงานเต้นรำ เพราะเธอไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ และเต้นรำไม่เป็นด้วยซ้ำ และเมื่อเธอเฝ้าอ้อนวอนต่อไป แม่เลี้ยงจึงโยนอ่างที่มีถั่วอยู่เต็มใบหนึ่งเข้าไปในกองขี้เถ้า และให้สาวน้อยเลือกถั่วทั้งหมดออกมา และต้องทำให้ได้ภายในเวลาสองชั่วโมง แล้วจะอนุญาตให้ไปร่วมงาน หญิงสาวตัวน้อยวิ่งออกไปทางประตูหลัง เข้าไปในสวน และร้องเรียกเพื่อนๆนกทั้งหลายของเธอ เพื่อที่จะให้พวกนกช่วยเธอเก็บเมล็ดถั่ว เหล่าบรรดานกช่วยกันเก็บเมล็ดถั่วที่ดีนำไปใส่ไว้ในจานและแยกขี้เถ้าออก ภายในหนึ่งชั่วโมงงานก็เสร็จสิ้นลง เธอจึงได้นำจานไปให้แม่เลี้ยงของเธอ เธอรู้สึกดีใจเมื่อได้คิดว่าตอนนี้เธอจะได้ไปงานเลือกคู่แต่งงาน แต่เธอกลับได้คำตอบที่ว่า เธอไม่มีเสื้อผ้าใส่และเธอก็สกปรก ไม่สามารถที่จะไปร่วมงานเต้นรำได้ สาวน้อยเสียใจและอ้อนวอนอีกครั้ง ครั้งนี้แม่เลี้ยงใจร้ายให้เก็บถั่วอีกสองจานออกจากขี้เถ้าและต้องทำเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง สาวน้อยวิ่งออกไปที่สวนหลังบ้านและร้องเรียกเพื่อนๆของเธอให้มาช่วยอีกครั้ง เหล่าบรรดานกนำเมล็ดถั่วที่ดีใส่ลงไปในจาน โดยทิ้งขี้เถ้าทั้งหมดไว้ ก่อนครึ่งชั่วโมงงานทั้งหมดก็เสร็จสิ้น และเหล่าบรรดานกก็บินจากไป สาวน้อยนำถั่วในจานไปให้แม่เลี้ยง เบิกบานใจเมื่อคิดว่าตอนนี้ เธอจะได้ไปร่วมงานเต้นรำ แต่แล้วแม่เลี้ยงใจร้ายก็กลับตอบเธอเช่นเดิม ว่าเธอไม่มีเสื้อผ้าใส่ เนื้อตัวสกปรก แถมยังเต้นรำไม่เป็นด้วยซ้ำ มีแต่จะทำให้ขายหน้า จากนั้นก็ออกไปที่งานเลี้ยงพร้อมกับลูกสาวทั้งสองของนาง เวลานี้เมื่อทุกคนไปกันหมดแล้ว และไม่เหลือใครอยู่ในบ้าน แอสพัทเทิลจึงออกไปนั่งอยู่ใต้ต้นเฮเซล ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ และร้องไห้ออกมา จากนั้นเจ้านกเพื่อนของเธอก็บินออกมาจากต้นไม้ และนำชุดกระโปรงทำด้วยทองและเงินมาให้เธอ พร้อมกับรองเท้าประกายวาววับ เธอสวมใส่มันและตามพวกพี่สาวไปยังงานเลี้ยง แต่พวกหล่อนจำเธอไม่ได้ และคิดว่าต้องเป็นเจ้าหญิงแปลกหน้าคนใดคนหนึ่ง เธอดูสูงส่งและงดงามมากเมื่อสวมเสื้อผ้าหรูหรามีราคา พวกหล่อนไม่ได้นึกถึงแอสพาเทิลเลยสักนิด และมั่นใจว่าป่านนี้แอสพาเทิลคงจะคลุกฝุ่นอยู่ที่บ้าน เจ้าชายได้เข้ามาหาเธอในอีกไม่ช้า และจูงมือเธอไป เขาเต้นรำกับเธอและไม่เต้นรำกับหญิงอื่นใดเลย จนกระทั่งราตรีล่วงเลยจนดึกมาก เวลานั้นเธอจึงต้องกลับบ้าน เจ้าชายต้องการทราบว่าหญิงสาวผู้งดงามนี้พักอยู่ที่ใด แต่เธอก็แอบหลบเขาออกไปโดยที่เขาไม่รู้ และวิ่งตรงกลับบ้าน เจ้าชายตามเธอไป แต่เธอกระโดดขึ้นไปอยู่ในกรงนกพิราบแล้วปิดประตู จากนั้นเขาก็รอกระทั่งพ่อของเธอกลับถึงบ้าน และบอกเขาว่า หญิงสาวที่เขาไม่รู้จักชื่อ ผู้ไปร่วมงานเต้นรำ ได้ซ่อนตัวอยู่ในกรงนกพิราบ แต่เมื่อพวกเขาพังประตูเข้าไป พวกเขาก็ไม่พบใครอยู่ในนั้น เมื่อทุกคนกลับถึงบ้าน แอสพาเทิลก็นอนอยู่ในชุดคลุมสกปรก ดังที่เธอเคยทำอยู่เป็นประจำ ด้วยว่าเธอรีบวิ่งผ่านกรงนกพิราบ และขึ้นไปบนต้นเฮเซล แล้วถอดเสื้อผ้าชุดสวยของเธอไว้ที่นั่น แล้วเธอก็มานั่งอยู่ท่ามกลางกองเถ้าถ่านอีกครั้ง ในชุดเสื้อคลุมสีเทา ในวันต่อมาเมื่อมีงานจัดเลี้ยงอีกครั้ง พ่อแม่เลี้ยงและพี่สาวของเธอก็ได้ออกไป แอชพัทเทิลจึงไปที่ต้นเฮเซลอีกครั้ง เจ้านกจึงนำเสื้อผ้าที่งดงามยิ่งกว่าชุดเดิมมาให้เธอ เมื่อเธอสวมใส่มันแล้วเข้าไปร่วมงานเต้นรำ ทุกคนก็ต้องตกตะลึงในความงามของเธอ เจ้าชายผู้ซึ่งเฝ้ารอเธออยู่ เข้ามาจูงมือเธอไปและเต้นรำกับเธอ เมื่อถึงยามราตรี เธอก็ต้องการจะกลับบ้าน และเจ้าชายก็ตามเธอไปเช่นครั้งก่อน โดยว่าเขาอาจจะเห็นว่าเธอกลับเข้าไปที่บ้านหลังใด แต่เธอก็กระโจนหนีจากเขาเข้าไปในสวนหลังบ้าน ในสวนแห่งนี้มีต้นแพรต้นใหญ่สวยงามที่ออกผลเต็มต้น และแอชพัทเทิลก็ไม่รู้จะซ่อนตัวที่ใด จึงกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ โดยที่ไม่มีใครเห็น จากนั้นเจ้าชายก็ไม่ทราบว่าเธอไปอยู่ที่ใด วันที่สาม เมื่อพ่อของเธอ แม่เลี้ยง และพี่สาวไปกันหมดแล้ว เธอจึงเข้าไปในสวนอีกครั้ง จากนั้นเจ้านก เพื่อนผู้ใจดีของเธอ ก็นำเสื้อผ้าที่สวยงามกว่าชุดเดิมมาให้ พร้อมรองเท้าซึ่งเป็นทองทั้งหมด เมื่อเธอมาที่งานเลี้ยง ทุกคนพากันตกตะลึงในความงามของเธอ แล้วเจ้าชายก็มาเต้นรำกับเธอเพียงผู้เดียวเช่นเคย และเช่นเดิมเมื่อถึงยามราตรี และเจ้าชายคิดไว้ว่าคราวนี้จะไม่คลาดกับเธออีกเด็ดขาด แต่อย่างไรก็ตาม เธอก็หาทางหลบเข้าไปจนได้ ทว่าด้วยความเร่งรีบ เธอจึงทำรองเท้าทองข้างซ้ายหลุดทิ้งไว้บนบันได ดังนั้นเจ้าชายจึงเก็บรองเท้าไว้ และวันรุ่งขึ้น เขาก็ไปเข้าเฝ้าพระราชา พร้อมกับทูลขอ ว่าจะแต่งงานกับหญิงสาวที่สวมรองเท้าทองข้างนี้ได้พอดี จากนั้นสองพี่น้องก็ดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้ ด้วยว่าพวกหล่อนมีเท้าที่สวยงาม และมั่นใจว่าพวกหล่อนจะสามารถสวมรองเท้าทองได้ พี่สาวคนโตเข้าไปในห้องรองรองเท้าเป็นคนแรก และต้องการจะลองสวมมัน โดยที่ผู้เป็นมารดายืนอยู่ข้างๆ แต่หัวแม่เท้าของหล่อนไม่สามารถสวมเข้าไปในรองเท้าได้ และรองเท้าเองก็มีขนาดเล็กมากเกินไปสำหรับหล่อน จากนั้นแม่ของหล่อนก็ยื่นมีดให้และบอกว่า ไม่ต้องกังวลให้ตัดมันออกไป พอเป็นราชินีก็ไม่ต้องใส่ใจเรื่องนิ้วเท้า เพราะว่าจะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องใช้เท้าเดินหรอก ดังนั้นสาวน้อยผู้โง่เขลาจึงตัดหัวแม่เท้าของตัวเอง แล้วอัดเท้าเข้าไปในรองเท้า แล้วจึงไปหาเจ้าชาย จากนั้นเจ้าชายจึงรับหล่อนเป็นเจ้าสาว และพาหล่อนนั่งเคียงคู่กับเขาบนหลังม้าแล้วขี่ออกไป หากระหว่างทางกลับวัง พวกเขาต้องผ่านต้นเฮเซล ที่แอชพัทเทิลได้ปลูกไว้ และตรงนั้นเจ้านกตัวน้อยก็ร้องเพลงขึ้น กลับมาเถิด กลับมาเถิด ดูที่รองเท้าสิ รองเท้านั่นเล็กเกินไป และไม่ได้ทำไว้สำหรับเจ้า เจ้าชาย เจ้าชาย มองดูเจ้าสาวของท่านอีกครั้งสิ หล่อนที่นั่งอยู่ข้างท่านไม่ใช่ตัวจริง เจ้าชายจึงลงมาและมองไปที่เท้าของหล่อน เขาเห็นเลือดไหลออกมาจากรองเท้า ซึ่งเป็นเล่ห์กลที่หญิงสาวใช้กับเขา ดังนั้นเขาจึงหันหัวม้ากลับ เพื่อนำตัวเจ้าสาวตัวปลอมกลับไปยังบ้านของหล่อน จากนั้นแม่เลี้ยงก็ให้ลูกสาวอีกคนมาลองสวมรองเท้าดู จากนั้นหล่อนจึงเข้าไปในห้องและสอดเท้าเข้าไปในรองเท้า เท้าของพี่สาวคนที่สองนั้นเข้าไปได้เกือบหมด เหลือเพียงส้นเท้าซึ่งใหญ่เกินไป และแม่เลี้ยงก็บีบมันเข้าไปจนกระทั่งเลือดไหล และพาหล่อนไปหาเจ้าชาย เขาจึงรับเธอไปเป็นเจ้าสาว ให้นั่งเคียงข้างเขาบนหลังม้า และขี่ม้าออกไป และเมื่อมาถึงต้นเฮเซล เจ้านกตัวน้อยก็ยังคงเกาะอยู่ที่นั่น และร้องเพลง กลับมาเถิด กลับมาเถิด ดูที่รองเท้าสิ รองเท้านั้นเล็กเกินไป และไม่ได้ทำไว้สำหรับเจ้า เจ้าชาย เจ้าชาย มองดูเจ้าสาวของท่านอีกครั้งสิ หล่อนที่นั่งอยู่เคียงข้างท่านไม่ใช่ตัวจริง ดังนั้นเขาจึงก้มลงดูและเห็นว่าเลือดไหลออกมาจากรองเท้า จนถุงเท้าสีขาวของหล่อนกลายเป็นสีแดง และนำหล่อนกลับไปอีกครั้งเช่นกัน เจ้าชายถามพ่อของหญิงสาว ว่ามีลูกสาวอีกคนหรือไม่ ผู้เป็นพ่อจึงทูลแก่เจ้าชายว่ามีลูกสาวอีกหนึ่งคน แต่แม่เลี้ยงกลับกล่าวว่าหญิงสาวสกปรกมากไม่ควรให้มาพบ แต่เจ้าชายก็ยังยืนยันเช่นเดิม หญิงสาวล้างหน้าล้างมือและเข้าไปย่อตัวถอนสายบัวให้แก่เจ้าชาย จากนั้นเธอก็ถอดรองเท้าเทอะทะออกจากเท้าซ้ายและสวมรองเท้าทอง มันพอดีกับเท้าเธอ ราวกับว่ามันทำไว้สำหรับเธอ เมื่อเจ้าชายเข้าไปใกล้ๆและพิจารณาใบหน้าของเธอ เจ้าชายก็ทราบว่านี่คือเจ้าสาวที่แท้จริง แม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสองตกใจมาก หน้าซีดด้วยความโกรธ เมื่อเจ้าชายพาแอชพัทเทิลขึ้นบนหลังม้าและขี่ออกไป เมื่อถึงต้นเฮเซล เจ้านกน้อยก็ร้องอีกว่า กลับบ้านเถิดกลับบ้าน ดูที่รองเท้าสิ เจ้าหญิง รองเท้านั้นทำไว้สำหรับท่าน เจ้าชาย เจ้าชาย พาเจ้าสาวของท่านกลับบ้านเถิด ด้วยว่าเธอคือเจ้าสาวตัวจริง ซึ่งนั่งอยู่เคียงข้างท่าน เจ้านกน้อยร้องเพลงจบ ก็บินมาเกาะอยู่บนไหล่ขวาของเธอ และเดินทางกลับไปพร้อมกับเธอ